ได้พี่ครับ
โอ้ยเฮ้ย
ในเกมวันนี้ผมจะไม่เลิกเล่นทหาร
ดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาผิดๆป่ะน่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาชื่อเลเวนคอร์ไม่เขียนเฮเวนคอร์
เกี่ยว <laughs> ใช่เหรอไหน ฝั่งเราอ่ะ
รู้จักบ้านเลเวนคอร์เปล่าไอสัตว์
จาก มันอาจจะอยากเป็นเฮเว่นคอหรือเปล่า
ถ้างั้นกูตั้งชื่อใหม่ได้เดี๋ยวสวิตวิตามินอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวสัตว์ถ้างั้นอ่ะ
คืออะไรวะมันตะลิตะลีน
เขาไม่บ้วนปากไง
น้ำมันลิตาลีน
<laughs>
ใช่แม่ง teleport ย้อนหลังเงี้ยวะ
<laughs> มึงก็รู้ว่ามันเพิ่งสร้างไอ้สัส
มึงรู้ว่าถ้าเล่นเหมยอ่ะ แล้วยิง น้ำแข็งไปข้างหน้าจะวิ่งเร็วขึ้นนะวะ
อ้าว
ใช่เหรอ
เอลซ่าไง
กูมั่วเอา
คือมันลื่นมันก็ต้องเร็วขึ้นในตามความหลักความเป็นจริง
โอ้เมื่อกี้กลับเข้าไปกลับไปเปลี่ยนตัวเป็นเหมยแล้วน่ะ
กูเล่นอยู่เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
แต่งงตรงเหี้ยอะไรนะ PUBG ให้ยิงล้อหลังจะวิ่งเร็วขึ้นได้ไงวะ
ได้
ไอ้รถสามล้อมันต้องยิงล้อข้าง
ไหนทำไม
มีสไนนี่ระวังหัวแตก
ทำไม
เพราะกูก็แตกแล้วเหมือนกัน
นี่เกนจิ
เขารักเธอเท่าไร
เฮ้ย
ฉันนั้นจะไม่แก่ถูกป่าวะ
<laughs>
<laughs> ไม่ว่าเธอเท่าไร
เมื่อวานก็เพิ่งฟังนะกูว่า คิดว่าเมื่อวานเราเพิ่งฟังกันนะ
มันไม่ดันเข้าหมาขี่วะ
ที่ว่าเราเข้ามาแล้วนะ
เอาเฮียดีว่ามาแล้วเนี่ย
จะแตกแล้ว เจจีก็มาข้างหลัง นี่ไงสัตว์ เอ๊ เฮียนี่
แบบดุมฟิตเหรอ <laughs> ดุมฟิตเหรอ
ตอนเห็นศพผมไหมพี่
แล้วทำไม
นี่อะไรสัตว์ชาวประมงฮยา
กูไม่ได้เล่นเมอร์ซี่
เหรอ
ตับโบตับโบ
หรือว่าเข้าหลังบ้าน
เพราะอะไรต้องเข้าหลังบ้าน
นั่นเลย
ไปไหนไล่ทอมหีตัน วิโดเฮียอะไรยิงแพ้เหมยเนี่ย สองรอบสามรอบแล้วนะ
มึงอยู่นี่เหรอ
จะลงข้างบนด้วยสัตว์ teleport อันนี้พากูไปไหนวะกูอยากรู้
พามึงมาหา point เร็วขึ้นไม่ใช่หรือ
เห็นมันอยู่จังหวะแปลกๆไอ้สัตว์ก็นึกว่าพากูขึ้นไปไหน
<laughs> วางตรงกลางแล้วมันมาทำลาย เอาตาย
ไม้ตา
โอ้โหเฮียล่ามาโดนตัวดูด
ร้อย
ดูฟิตนี่เขาพยายามดีนะกูชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยว
<laughs> ใครพุกไปวะ
<laughs> ซดดิซดยาดิ
ยาหมดพอดีเลย
เสียมเข้ามาแล้ว แก๊งทั้งพี่ทั้งน้องหรือเปล่า โอ้โอ
เกมไป
โฮนานา who was my name โฮแอบเฟียหวั่นใจที่จะวาร์ปไปหรือเปล่าไม่วาร์ปนะครับเรื่องที่จะไม่วาร์ปเนี่ย
ทำไมเดินอ่ะ
มันจะไม่ไปอยู่แล้วไงใจมันอะ
เห็นมากันไม่หมดเลย
ใจมันจะไม่ไป
เหลือคนเดียว
งั้นก็ปล่อยไปเลยเข้าอันนี้เลย
แม่งเก็บไว้ใช้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายไอ้สัตว์ อุ้ย เหี้ย มีบัตเตียนนะ เพิ่งเปลี่ยน ดวนวาเนี่ยเขาเป็นโปรไปยัง
เลเวลอะนะ
ลงมานี่ไอ้สัตว์
อยู่ไหนไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ดูหมด
ดูมอยู่ขวา
เห็นแล้วอยู่ข้างบน โดดลงมาละโดดมาหากูละอันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยว
เฮ้ยกูจะเสีย
อุ้ยแรงแรงแรง
2 1เป็นเธอ2 2เป็นเธอ2 3เป็นเธอ2 4ก็ยังเป็นเธอ ยิงเก่งจริงๆใครมันยิงเธอเด็กว่าดูดิฮะ เฮ้ย
เออเฮียนั่นขึ้น
โอ้ยบัสเตียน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 แรงแรงแรงอ้า
อยู่บนนั้นได้ไงวะ
เดโฮไหนไม่รู้ข้างบนเหรอ
ชิบหายละ หายแล้ว
ไม่มีใครตายหรอก อยู่หลังโล่ข้าไว้แล้วเจ้าจะมีความสุข จะโถ่เอ้ยเอากดอันติแท้ๆจะกูดูเฟลเลย
<laughs> โอ้
ลืมไปเลยว่ากู
หมดไอ้เหี้ยหมดแล้วหมดตั้งแต่พอยต์นั้นแล้วพวกมึงอะ
มีพอร์ต
เดี๋ยว
เอ้ย
อะไรจ๊ะ
เอ้าเฮียนึกว่าของมัน
มาเตียนอยู่บนเนี้ย
เกนจิชักดาบไหมนั่นไงว่าแล้ว เรียกว่าสถานการณ์จวดตัวดีครับผม
เอ้าทำไมกูต้องกูโยนไปแล้วกูไม่ได้วะกูไม่เข้าใจ โอ้โธ่
อะไรวะ เกิดอาเพศอะไรวะน่ะ
ไว้
โอ้โธ่ อีกสัก2เกมนะครับสำหรับค่ำคืนนู้น
นั้น